บ้านจนๆสไตล์คนไม่มีตังค์ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถึงแม้จะไม่มีคนดูก็ตาม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Bed War มินิเกม Bed War ในเกม Bed War เฮ้ยมึงโหลดนานจังวะ โหลดนานจัง โอเคโหลดเสร็จละ อืม ปัดหน้าจอแป๊บเดียวเสร็จเลยนะมึง โอเคก็อาจจะกระตุกนิดนึงมั้ง เอ้าเริ่มเกมแล้วเหรอ ไอ้ยางยางอยู่จุดเกิดกลางอยู่ยังไม่เริ่ม ขอเดินขอโดดเล่นหน่อยได้ไหม ไม่ตายด้วยเว้ย น่าเสียดายไม่มีบล็อก bye bye โลกกันหน้าแสนหด เอาเอาวัดวาร์ปเฉย เออ เออ เอาเข้าไปอะไรอะน่าสนใจ อืม น่าสนใจ น่าสนใจทั้งนั้นเลย อ๋อ skin นี่หว่า อืม ไหนลองเปลี่ยนมุมกล้องหน่อย อันแน่ คนไม่เข้าเกมไงวะ นี่ ผม ผม ผมอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม เห็นไหม อ้าว เริ่มเกมแล้ว อ้าว เริ่มแล้ว เปลี่ยนมุมกล้องแทบไม่ทัน ไป เอาเงิน เอาเงิน เงิน เงินอยู่ไหน เงิน เอาเงินอยู่นี่ เงินอยู่นี่ ก็ซื้อของกันเลยทุกคนต้องพูดดังๆ ซื้อของ เออ ซื้อผ่านตรงนี้ก็ได้นี่หว่า ก็ก็อันนี้ อ่า อันนี้ เออ แล้วก็ไอเทม อันนี้ ดูนะทุกคน ผมจะวางบล็อกแบบ ไม่ให้ศัตรูมันวางเห็นได้เลย ศัตรูแบบ โอ้ กูจะทำยังไงเนี่ย ศัตรูถึงกับต้องงงอ่ะ คือเพิ่งเริ่มเกมทุกคนได้ไม่กี่นาทีไม่รู้ ศัตรูถึงกับต้องงงอ่ะ ศัตรูถึงกับโอ้โห กูขุดนานแน่ทีนี้แล้วกูจะขังตัวเองทำไมเนี่ย ขังตัวเองเฉย จากการนี่เองไง ไง ของแท้เว้ย คือเพื่อนไม่ต้องทำอะไรแล้ว เพื่อนไม่ต้องทำแล้ว บังให้หมดเพื่อน ไว้ใจกูได้เพื่อน บอกเลยไม่มีวันแพ้ ซะที่ไหนกูวันแพ้มึงแน่นอน เราจะชนะตลอดไม่ได้ ซื้อธนูมาใช้ไม่เป็นหรอก ไป ยิงเล่นเลย ปิ้ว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 ยิงยิงรัวๆยิงรัวๆได้ไหม ตัวอะไรไอ้ยิงดีกว่า เพื่อนเราเหรอ ไม่ใช่ เออใช่ โอ้เพื่อนกระจอก กระจอกเพื่อนดูกูวางบล็อกโคตรเร็วไม่ต้องกดชิปเลย ซื้อรองเท้าหน่อย โอเค ไอ้เพื่อน โอ้โห ตัวนี้ก็อีกคนหนึ่งกูวางบล็อกโคตรเร็ว ตบแบบรัวๆ ตบแบบรัวๆ ตายซะ ตายซะเถอะ อ่ะ ไปทุกคน เดินตรงๆนะ กระโดด โดด โดด ตบ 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 อย่าตบตรงนี้นะ คนมันจะล่วงง่าย เราต้อง เออ อ้อมหลังแล้วตบ แบบเกมดันดีเยะ ดัน อะไรวะ ดาดีเยะ อะไรวะ อือหือ ลิ้นพัน โอ้โห จะว่าแต่กูวางมั่ว โอ้โห มัน มันวางโคตรเทพ เดี๋ยวนะ เอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว เอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตายนะ ขอตบมันกัน โอ้ ตบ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 คูคูคูอย่าตบอย่าตบเออตบแล้วไปตบต่อครับทีนี้งานเทพแบบกินแอปเปิลทองของเลือดเหลือสองเอง ไปวิ่งดิรออะไรล่ะเลือดเหลือหก ขอซื้อของกันเอาเบ็ดตกปลามาทำไม ใช้ยังไง ฟิวอ๋อ ฟิวฟิวฟิวอ๋อเล่นแบบใช้แบบนี้นี่เอง ใช้ยากนะเนี่ย อืมใช้ยากนะเนี่ย อืมใช้ยากของเหมือนกันนะเนี่ยใช้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ตบตบแล้วเราจะเดินหน้าถอยหลังทำไม จิ้ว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 ตายซะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงกันไหมทุกคน ตายซะ ตายซะตายซะ กินแอปเปิลทองเหมือนเดิมเพื่อเลือดเหลือหก ไปแอบเก็บอันนี้ใช้งานกัน ผมว่าผมจะซื้อบล็อกเพิ่มนะเอ๊ะเอาชุดให้มันครบเซตกัน บล็อกก็เป็นอันนี้เหมือนเดิม เอาอันนี้มา เอาเป็นตกปลาแค่นี้นะ ลูกธนูคือใช้ได้ infinity infinity อ่ะ แต่ทุกคนไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงผมไหมนะ เกลียดภาคละไป ไปสีแดงอยู่ตรงนู้น เพื่อนจะกดชิปสมัยนี้มันมีปุ่มนี้ใช้หรือมันเล่นในคอมทุกคน ดูทรงนะจะ มันหมดเทศกาลคริสต์มาสแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะมันหมดเทศกาลแล้วมันจะไปทางสีผมด้วยนะ โอเคผมจะตบมาละ เพื่อน เดี๋ยวมีอะไรให้เพื่อนมีอะไรให้มีอะไรให้ มีอะไรให้มีอะไรให้ตายซะตายยังไม่ตายด้วยเหรอ โอเคทุกคน ผม น่าจะอันดับที่สองเหมือนเดิมมั้ง ว่าและอันดับที่สอง ก็ขอจบคลิปไว้
เพียงเท่านี้นะครับ